อยู่วะอยู่วะ ใส่โอ้ได้สองครับ
มาสองเว้ย
สวัสดีสวัสดีเชฟ
สวัสดีครับ วันนี้ครับมาตีปลาน้อยเลยไม่ได้ตีดอกปลาใหญ่อ่ะ
จะได้กินบ่มื้อนี้
ได้ฮะเนาะ ดับทันเทพอ่ะเนาะ
นี่ครับวันนี้มาหาปลาไปกินข้าวเที่ยงครับ ไม่ยังออกไป
เก่า
เอาเบิ่งเชฟขวัญสิได้ปลาหรือบ่ได้
ได้แล้วครับ โอ้
บ่มันหลุดเด้บางหันน่ะ
ของเขาดีจริงบอลนัดนิว คันเหมาก็มีนะครับแต่เราไม่เหมา อืม
มาดูตัวขวัญสิได้ปลาไหมวันนี้เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ต่างกล่องว่าทันว่ะ อยู่วะอยู่วะ
อยู่ครับ
ใส่
หน่อยแล้วลุงโดนน้ำแล้วนะ
เฮ้ยนกนกเอาขึ้นเฮ้ย อยู่ไหม
อยู่
ได้สองแล้วเมื่อ
เออไม่อยู่
ไม่อยู่อ่ะ ตั้งไว้ก่อน ใส่ปลาเจ้า
เฮ้ยมาสองเว้ย้
โอ ได้สองครับ
ทูวันทูวัน
ยังตะกอยังแถวนี่ เดี๋ยวครับหาไม่ขวัญหาปลาไปกินข้าว
อึด อึดอึดเงินซื้อเลยครับ
มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้จักโล
แมนครับ
ให้มันไป เต้าหมองเดียวกันเลยปะเนี่ย
ให้ของแท้นะน้องวันนี้อ่ะ
มื้อนี้มาซ้ำมื้อนี้มาซ้ำบ่อเก่าครับมื้อนี้ เสี่ยงยังได้ยักตัวละมึงอ่ะ
พี่ยังไม่ได้สักตัวก็ยังไม่พูดเลยคม
เนี่ย
เออ มันกินแล้วไม่ทันดูมัวแต่เป็นเก็บน้ำ
กินแล้ววะ
ยัง ผม ว่าจะมาล่าปลาช่อนใต้น้ำ
เขาเอาไปเบิดแล้ว
แต่ผมไม่กินนะผมจะปล่อย ถ้าผมตีได้ซื้อกับผมนะตัวละสามร้อยยี่
ขายให้มันคุ้ม
อะไรพี่
เอาแล้วจาน
ของใคร
นี่
โอ้เอาคมเอาออกมาทีนะ
เจ้านี้
ติดถุงล่ะ
มันลากหัวตกน้ำไปเลย
แม่นี่
มันตอดซื้อยังไม่กิน
ทำหลังจะทำเลยจะไปซื้อไหม
เอ้ยเอาเอา
เอาตกยิงเอา
เอา เอาอยู่ปะ
โอ้
นี่ มาบอมาบอ
เฮ้ย
เฮ้ยปลาหยัง
มาเบาแท้
ลุด ลุดวะ วะ
บ่ เว้ยโอ้เอ็นเลย
<laughs>
ชักอยู่ใส่บุ
ยังไงไม่ขึ้น
โอ้ยปลาหน่วย ตัวหน่วยหนึ่ง
เอ้ยเกือบหลุดแล้วเนี่ยเกือบหลุดปากเลย
แต่ตัวตัวหน่อยครับตัวใหญ่ยังว่าท่านได้เห็นอยู่มื้อนี้
โอ้ยนี่ก็วุดจังเลย
<laughs> เอาเชียงยัง
โอเคโอเค
ใหญ่วะ
ง่ายของมันอยู่
ใส่ โอ้ยสำคัญ ปลาหน่อย บายบาย คุณขวัญมาเอาปลาคอได้ครับมื้อนี้แต่สิได้บ่ได้บ่จัก เดี๋ยวมาเบิ่งครับเอ้า คามือเลย
โกงแล้ว
ตัวใหญ่ไหมเนี่ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหน ปลาอะไรวะ
นี่นี่
โอ้ตัวเล็กๆว่ะ
สายใหญ่แซกออกไปกินหมดแล้วมั้ง
ตามหาตัวใหญ่ครับวันนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ไหนบอกว่ามาตกปลาเล็กแกไปตามหาปลาใหญ่
เอาเบิ่งครับว่าสิได้ปลาใหญ่บ่
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วเอา
บ่อยู่ อ้าวเจ็บ
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาใหญ่ขึ้นเบิ้งเลย มันเป็นไรเนี่ย
จังไหนเนาะ
มันอยากมาซาดด้วยปลาใหญ่นี่
ปิ้ว
อยากจะมีถังสักอัน
ตาม
ติดแล้วก็ยับจับใส่ถังใส่ถังใส่ถัง
ไอ้ อยู่บ่
อยู่ครับ
เอ้าตีงหยุด
ไอตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย
ใส่ใส่
ดูดูวิ่งครับดูวิ่งดูวิ่งครับดูวิ่ง
ปลาคอบ่
ฮะปลาชะโดนะมั้ง
โอ้ มวยดี
เกี่ยวของไผ่มาวะ
ผมแขวะ
ฮะ
บ่แม่นบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว
สองตัว
เฮ้ยปลาหยัง
ปลานินปลานิน
ไงวะไงวะ
ไงไงชนะเลิศ
นี่
นี
เริ่มให่ญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
เออ เสียง เสียงเอ้ย
<laughs>
เสียงเอ้ยมานี่
อาคมเป็นไงเนี่ยเขาได้แล้ว
ฮะ
เอ๊ะมาเบิ่งปลาตอนต่อไปของเสียบ วันนี้เขามีเวลาหอดเที่ยงครับอาจารย์
แม่
แล้วก็มีกับเขาต่อเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ
เยอะแล้ว
อาคมได้หรือยัง
ได้แล้ว
มีสองตัว
เดี๋ยววันหลังจะพาไปคลองตกน้ำ น้ำ
ไปล่าปลาจีนบ่
อ่าปลาจีนคือว่าปลาจีนหลาย
มันเฮ็ดหยังกิน
ยักษ์มันจะเฮ็ดส้มอย่างเดียวเลย เออ
มันคือจักเสียงหยัง
ปลาไม่ค่อยกินเลย
นี่
โอ้แป๊บ
ปลากินบุรี
เฮ้ยคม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 เอาเลย
วัดเลย
เอาขึ้นไงขึ้น เออ อยู่ป่ะ
อ่าฟังมันก็วัดคือเดียวปะนี่จักติดบ่ติดแต่วัดเลย
อยู่ป่ะ ฮะ เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
กินดีเลยว่ะ แต่มันไม่ติด
มันหลุดตรงนี้อ่ะ
เอาไว้นั่นแหละวางไว้เลย
ฮะ
เสีย
จากแล้วหมดแล้ววัด
เสียดวงนึงวะ
มันกินเหมยเขียวอยู่เนี่ย
ไม่เชียวไม่ได้
เอาเอาคมเอ้ยอยู่ป่ะ
อยู่
เอา หย่อนแสงนิดนึงนะครับ
หลอกลัน อู้ตกไง
ใส่เอาขึ้นมาเบิ้ง
หัวนมหัว
เอออยู่เปล่า
อยู่ป่ะ
อยู่
ปลาอะไร
ปลานิลเนี่ย
ตัวเท่าสามนิ้ว
เล็กมากเลยตัวเนี้ยดูดูท่าแล้ว
ได้อยู่
อ้าวได้แล้วเอาคมได้แล้วครับ
ไว้ไว้คมไปทอดกินกับข้าว
เอามาย่างให้ถุงเลยตะวัน
เออ
กินเนื้อนก ฮะ
ของลูกพี่อยากกินแล้วเนี่ย
เอาเลยถ้ามันกิน
กินแล้ว
น้ำกระเด็นกระดอน
ไม่กินหรอกมันดึงเฉยๆ
คือสายยัน
ปล่อยไว้นั่นแหละมันดึงไป ปลาเหรอ ตีไปตรงนี้อ่ะนกเนี่ย
ลอย อยู่ทางอื่นเด้อมอเตอร์ลอยเด้อ
นู่นไปมาตรงนี้ทีเนี้ยมันข้ามเขาแล้ว
ข้ามอะไรล่ะ
อาคมจะได้อีกหรือเปล่า
หมดแล้วเหยื่อผม ดึงเมื่อกี้หมดแล้ว
กินไปแล้วใช่ไหม
นี่ต้องใช้กระตุกเอาใช่ไหม ตุกให้มันเกาะ
หาอีหยังมานั่งเนี่ย
เอาแล้วครับเอาแล้วเอ้ยอยู่ไหม
ตายหาแล้ว
ลั่นโกงครับ
ไม้หัก
ไม้หักเลยอ่ะ
ไม่อยู่แล้วพี่
ใช่เหรออยู่ดิ
ไม่อยู่
เนี่ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
ปลาบอนี่ตอนดีเนาะแต่ไม่ค่อยอยู่
เอาเบ็ด
แม่
เบ็ดเบ็ดหนูถลอกหมด ฝนมา
กล้องเปิดแล้วอ่ะ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ ปลาหน้าเพื่อน
เอาขึ้นในเบื้องแน่เชฟ ตั้งกล้องทาดูนะได้เดี๋ยว
ใจเย็น
ไป นกนกเอาแล้วน่ะ ไม่อยู่เหรอ
ห้าสิบบาท
อยู่ป่ะ
แต่ฟังไปยังก็ เดี๋ยวขาด ของพวกอันนึง
ติดของเรา
เอามาแล้วเนี่ยเบ็ดน่ะ พอเนี่ย ว่าก็ได้
นี่ครับของเสียบขวัญ ยังวันได้กินอยู่ เหมือนเด้อครับมื้อนี้
เฮ้ยเดี๋ยว ตามไปเลย
เชฟ
ฮะ
<laughs> สิกินอะไรนี่
ไปแล้วไปห้องไปเฮ็ดให้
ยังไม่ได้กิน
แม่งมาอะไรแม่งช่วยมาเปิด
<laughs> คือว่าจอดครับมันขึ้นรถน้ำ
ว้าย ไปกันแล้วก็บานไอ้อะไรกัน
มันดูบอกมาประคบอ้ายมาประคบอ้ายเออ
ที่เหยื่อปลอมพี่เนี่ยโอ้โห โดนพันซะ
เจ้าขวัญเจ้าขวัญเจ้าขวัญ อยู่วะ
ดูครับ
ดีครับ
โอ้
ใส่ใส่ใส่
ปลาขึ้นหรือเปล่า
ตัวใหญ่อยู่
ไงบ่ ขั้นตีนหยุดหยุดเลยว่ะ ใส่ใส่
เฮ้ย ตัวใหญ่ขี้ดาแคท
<laughs> โอ้
ปลาคือรุดปากเลย เอ๊ะ
ได้แล้วก็มาแล้วครับปลาเป็นขวัญ
ว่ากิโล
นี่ครับเมื่อเลย
เมื่อแล้วครับ แต่กล้องไปดูไปดูจักโล
นี่ แปดโลเกือบเก้าครับ เฮ็ดให้เฮ็ดยังกินได้บัดเนี่ย
ครับผม
หลายเมนูเลยมันนี่
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ
อืม ครับผม
จบแล้ว
จบแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ